สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัฒนธรรมอารมณ์ดีคุณพระช่วยครับผมตะวันโด่ง 10 โมงตรงครับเจอกันทางช่อง Workpoint เช่นเคยทุกวันอาทิตย์ครับ
เรื่องราวดีๆรอพบคุณผู้ชมอยู่ที่หน้าจอแบบนี้ครับ
วันนี้นะครับน้องอาร์มบอกว่ามีความภาคภูมิใจไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนะ
ครับ
ประเทศ
ทั้งประเทศครับ
อะไรน้องอาร์ม
ผมยิ้มนำถึงความหวานฉ่ำของสับปะรดห้วยมุ่นครับ
เฮ้ยพี่กินประจำ
เอาเหรอฮะ
ใช่พี่ชอบมากเลยเนี่ยสำหรับห้วยมุ่นเนี่ย
ผมอ่ะเคยได้ยินชื่อเขาดังแต่ยังไม่เคยได้มีโอกาสชิมสักที
แล้วส่วนมากน้องอาร์มกินเพราะสายพันธุ์มันเยอะมากนะสับปะรดเนี่ย
ใช่ใช่ครับสับปะรดไทย
ส่วนมากน้องอาร์มกินอะไร
ผมก็จะกินภูแล
อ๋อภูเล
เป็นประจำคือยังไม่รู้เลยนะว่าถิ่นภูแลจริงๆเนี่ยเริ่มต้นอยู่ภาคไหนของไทยแต่ว่าเขามาขายที่กรุงเทพเห็นแล้วเราก็แวะซื้อตลอด นะฮะแต่ที่บอกว่าพูดถึงห้วยมุ่นแล้วเป็นความภาคภูมิใจเนี่ยเพราะว่าล่าสุดนะฮะสับปะรดห้วยมุ่นของเรานะครับ เป็นสับปะรดเรียกว่าเป็นผลไม้ไทยชนิดแรกเลยดีกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นขึ้นทะเบียน GI ครับก็เป็นการยกระดับตลาดสินค้าของเกษตรกรไทยนะฮะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นได้อะไรเข้าญี่ปุ่นได้เนี่ยเป็นที่การันตีนะพี่เท่งว่ามันดีจริงๆนะไหนๆก็พูดถึงสับปะรดแล้วครับพี่
ครับ เหรอ
วันนี้ฮะ ผมมาอยากรู้เลยครบทุกประเภทสับปะรดใหญ่ๆดังๆของไทยเรามีอะไรบ้างรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ต้องมาคุยกับท่านนี้ครับท่านนี้เขาชีวิตส่วนหนึ่งเขาไปเป็นเกษตรกร ปลูกผัดผลไม้
องุ่นพุทราผัก
เรื่องสับปะรดคนนี้ไม่เป็นสับปะรด
โอ้ คือรู้จริงด้วย
<laughs> รู้จริงครับผมนะฮะอ้าวขอเชิญพี่แป๊ะสุภาพชายครับผม
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เท่ง
ไม่ให้อ่านข่าววันนี้
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
โหพี่แป๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ชุดใช่เลยอ่ะ ชุดคือมาจากสวนเลยไหมครับเนี่ย
<laughs> ครับ
โอ้โห
พี่แป๊ะก่อนจะมาอ่านข่าวอะทำสวนมาก่อนเหรอ
ทำสวนมาก่อนครับพี่เท่งครับ
เหรอ
ฮะ
สวนอะไรเพราะที่รู้มีองุ่น
มีองุ่นมีพุทรานมสดมีอะโวคาโดมีลำไยมีทุเรียนครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
มีสับปะรดครับ
โอ้โหมีสับปะรดด้วยฮะเอาสรุปมีด้วยฮะ
อ้าวมีเหรอ
<laughs> มีครับมีครับ
โอ้โ
เดี๋ยว
มีครับมีทุกอย่าง
ห
ติดอยู่คำหนึ่ง
ครับ
ครับ
พุทรานมสด
ครับผม
เอาอีกแก
ฮะ
ทำไมพี่
ก็ไม่เคยได้ยินไงเนี่ยฮะพุทรานมสด
พุทรานมสดเป็นพุทราพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทย นะครับเป็นพันธุ์ผสมระหว่างไทยกับเวียดนามแล้วก็ไต้หวัน
เหรอ
เอามาปลูกได้ครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ ครับ
และก็ต่อมาก็แพร่ขยายไปทั่วประเทศ รวมทั้งที่เขาใหญ่ของไร่องุ่นสุภาพชายในขณะนี้
เหรอ
ครับผม
โอ้เห็นไหม
อ่ะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสับปะรด
ถูกคน
ครับ
ครับ
มีหลายพันนะพี่
มีมากมายหลายพันนะครับสับปะรดนี่นะครับเข้ามาในประเทศไทยนู่นเลยสมัยรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อุ้ยอยุธยานะครับ
นู่นเลยฮะ
เดี๋ยว
1223
พี่แป๊ะใช่
ว้าว
เกิดยังฮะเกิดยัง
น่าจะยังไม่เสียชีวิตจากชาติที่แล้วครับพี่แป๊ะ
<laughs> พี่เท่งเกิดยัง
ยังมีผีมุกใต้อยู่นะฮะ หาที่ลงอยู่เดี๋ยวพี่แป๊ะบอก
<laughs>
พี่แป๊ะกำลังพูดหมายถึงว่าสับปะรดเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยไม่มี
ไม่มีฮะ
เอาเหรอครับ
นำเข้ามาอีก
มาจากทวีปอเมริกาใต้นู่น
อ๋
เอาเหรอ
ใช่คือประวัติความเป็นมาของสับปะรดเนี่ยนะฮะที่มากินอยู่ทุกสายพันธุ์ในประเทศไทยในขณะนี้
อ
เออ
ไปปลูกในจังหวัดนี้ก็เรียกในจังหวัดนี้
เออ
ครับ
ไปปลูกในจังหวัดนั้นก็เรียกจังหวัดนั้น
เออ
เนี่ย
ออกมาจากอเมริกาใต้ทั้งหมดเลยครับพี่
ต้นทางเลยฮะมาจากทวีปอเมริกาใต้เลยแต่ว่าทุกวันนี้เอามาปลูกได้ทุกทั่วภูมิภาคในประเทศไทย
เออ
อ๋
แต่พี่
ใช่
อ
แป๊ะแต่ เอามาจากที่เดียวกันแหละแต่พอไปปลูกที่ระยองปั๊บ
ใช่
รสชาติก็จะเป็นอย่างนั้น
รสชาติก็จะเปลี่ยนไป
ไปมาปลูกที่นนทบุรี
ก็เปลี่ยนชื่อ
ใช่ใช่ใช่
ไปปลูกที่อุตรดิตถ์
ความหวานความมีเสน่ห์เนี่ยแตกต่างกันและก็ผลเนี่ยก็ลักษณะก็แตกต่างกันด้วย
ครับ
ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศ
ใช่ครับ
คือดิน
ภูมิอากาศพื้นดินและก็การดูแล
แสดงว่าสับปะรดมีหลายสายพันธุ์
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เราเอามา 8,000
โอ้โหเยอะเลยฮะ
ไม่
เกือบหมื่นนะพี่นะ 8,000 นี่เกือบหมื่น
8,000ลูกแล้วฮะ
ใช่
เกือบหมื่นหรือเปล่า 8,000
8 สายพันธุ์
8 สายพันธุ์โอเค
อ๋อ
ไม่รู้ว่ามันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
ครับ
แต่วันนี้เราเอามาเฉพาะ8สายพันธุ์
ครับ
เดี๋ยวมาคุยแต่ละสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ไฮไลท์สุดอยู่ที่ ห้วยมุ่น
ห้วยมุ่น
เชิญครับ พี่แป๊ะ
ครับ
เรามาดูสับปะรดสายพันธุ์นี้ ซึ่งญี่ปุ่นเขาได้ขึ้นทะเบียน IG กันแล้ว
GI เลยพี่
GI ครับ
ขึ้นทะเบียน GI
เราเอาไปโพสต์ลง IG ได้
นั่นคือสับปะรดห้วยมุ่น
นะได้กลิ่นอบอวนมาเลย
หอมนะ หอมพี่
พี่แป๊ะ
ครับ
สับปะรดห้วยมุ่น ห้วยมุ่นมันคืออะไรหมู่บ้านตำบลหรืออะไร
คือห้วยมุ่นเนี่ยเป็นตำบลหนึ่ง
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าตำบลห้วยมุ่นอยู่ที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์
อ๋อ
โอ้
ถ้าจะพูดถึงอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ในการปลูกผลไม้หลายอย่าง
ทุเรียนก็ดังมากเลย
อ๋อ
ทุเรียนนะครับอุตรดิตถ์ก็ดังเหมือนกัน
ครับ
นะฮะและก็อีกอย่างหนึ่งที่ดังและก็เป็นพืชเศรษฐกิจก็คือนี่แหละ
สับปะรดห้วยมุ่น
นะครับสับปะรดห้วยมุ่น ลักษณะพิเศษก็คือว่าลูกจะใหญ่
ครับ
นะลูกจะใหญ่รสชาติหวานฉ่ำมากที่สำคัญก็คือว่าหลายคนเนี่ยเวลากินสับปะรดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันระคายคอ
นี่นะ
อืม
แต่ว่าลักษณะพิเศษของสับปะรดห้วยมุ่นเนี่ยนะกินแล้วจะไม่ระคายคอ
อ๋อ
นี่ไม่ระคายคอ
แล้วเขาจะปลูกกันอยู่ในช่วงเดือนไหน
ก็ประมาณสักมิถุนาไปถึงกรกฎาคมของทุกปี
แหมเจอผู้หญิงไม่ได้นะตาเป็นสับปะรดเชียวนะ
อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบคำเปรียบเทียบ
เพราะตามันเยอะไง
ใช่ใช่ใช่ลองชิมดูลองชิมดู
อยากชิมครับพี่แป๊ะ
ชิมดูคือลักษณะจะหวานฉ่ำนะ
ครับ
หวานฉ่ำ
ดังไกลชนิดแรกที่เข้าญี่ปุ่นเป็น GI ญี่ปุ่นเลย
ใช่ นี่หวานฉ่ำเลย
แต่กลิ่นมัน เย้ายวนมากเลยเนี่ย
ใช่แต่ครั้นี้เนี่ยอันนี้คือพันธุ์แรกที่จะให้ชิมนะทั้งสองท่านทีนี้ต้องแยกให้ออกเพราะว่ามีอีกหลายพันนะ
อืม
มีอีกหลายพันจะให้ชิม
อืม
รสชาติเป็นไงครับ ฉ่ำไหมฉ่ำปากไหม
ฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ฉ่ำปากนะ
น้ำเยอะมากๆครับ
ใช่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 
หวาน หวานอมเปรี้ยว
คือลักษณะของเขานี่นะเขาบอกว่านี่นะจะเป็นเนื้อเหลืองอมน้ำผึ้งว่าอย่างนั้น
แต่ว่าไม่
อืม
ได้หวานโดดนะฮะ
ไม่ได้หวานโดดอร่อยไหมครับ
อร่อยพี่
เดี๋ยวผมลองมานะ
มันฉ่ำมากๆเลยครับพี่แป๊ะคือน้ำเขาเยอะ
เออ
หอมเนี่ยเขาก็หอมนัวๆผู้ดีผู้ดีอ่ะไม่ได้หอมแบบกลิ่นแรง
เนอะ
มันแล้วมันชื่นใจ
ใช่
พอกินไปแล้วก็ชื่นใจน้ำมันฉ่ำปากมาก
แก้กระหาย ครับ
ใช่
อร่อยอร่อยอร่อย
อ้าวสมแล้วที่ญี่ปุ่นเขาให้ GI เรานะขึ้นทะเบียน GI นะ
ใช่ครับ ครับ
โอ้เอ้ยแต่อร่อยจริง
อร่อยมันไม่จัดมาก
ใช่ครับ
อืม
หวานไม่จัดมากแต่ฉ่ำปาก
ใช่
นี่คือลักษณะพิเศษของนะครับ
ใช่ครับ ห้วยมุ่น
ห้วยมุ่น
อ้าว
นี่พันธุ์แรกนะ
ห้วยมุ่น
ไปต่อครับ
มา พันที่สอง
นี่กินประจำกินประจำ
อ๋อ
นี่เลยนี่เลย
อันนี้เห็นลูกแล้วรู้แล้ว
นี่แหละ
ภูแล
ลักษณะพิเศษของสับปะรดพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้นะครับจะลูกเล็ก
ครับ
ก็แสดงว่าเขาโตสุดแล้ว
ขนาดนี้เลย
เออ
ขนาดนี้เลยครับโตสุดขนาดนี้บางทีก็7กรัม8กรัมสูงสุดไม่เกิน1กิโล
อืม
นี่ก็คือสับปะรดภูแลนี่ นะครับเนี่ยฮะคือภูแลเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
เป็นสับปะรดเนี่ยมีต้นทางจากจังหวัดภูเก็ต
อ๋อเหรอครับ
อ๋อเหรอ
จากจังหวัดภูเก็ตแล้วเอาไปปลูกอยู่ที่จังหวัดเชียงรายที่ตำบลนางแล
อืม
เขาก็เลยเอาตัวต้นของคำว่าภู กับตัวแลตัวท้ายเนี่ยมาบวกกัน
เป็นภูแ
อ๋อเป็นภูแล
ภูแล
ล
ให้เกียรติภูเก็ตเขา
ถูกต้องเลยนี่เป็นสับปะรดเนี่ย2จังหวัด
อ๋อเหรอ
เออ
นี่ภูแล
เออ
นะจุดเริ่มต้นที่ภูเก็ตไปปลูกได้ที่จังหวัดเชียงรายเห็นว่าลูกเล็กแบบนี้แต่คุณภาพนี่ครับแก้ว
เพิ่งรู้ฮะ ครับ
อืม
กรอบมากเคยกินใช่ไหม
เคยประ
อ่า
มีการทำเขาวางขายอยู่ตามรถเนี่ย
จำเลยพี่ ครับ
เยอะเยอะเยอะเออ
เล็กๆนี่นะก็เขาก็เอาตัด
เอามีดใส่
เอามีดสายออกแล้วก็เอาเนี่ยไป
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็มาขายก็ราคาก็พอประมาณ
พอมานะ
ใช่
พอได้พอได้
แต่นี่กินทั้งลูกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่กินทุกลูกได้เลยแก
เออ เออแกรน
นของสับปะรดเนี่ย
ครับ เอ้าทำไมผู้ใหญ่เขาซุบซิบกัน คืออะไรพี่
แกนสับปะรด
แกนสับปะรดไปสืบสาวราวเรื่องได้ความว่านะครับปกติเนี่ยไอ้แกนสับปะรดเนี่ย
ครับ
อืม
นะแกนเนี่ยมันจะเป็นแกนตรงไง
ครับ
อ่า
จะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็แล้วแต่
อ่า
แกนจะขึ้นตรงกลาง
ตรงตลอด
แล้วก็ขึ้นตรงเลย
อืม
อ๋อ
ไม่มีเลี้ยวไม่มีโค้ง
อืม
อ๋อ
นะครับเขาก็เลยบอกว่าโบราณบอกว่านั่นแหละแกนเนี่ยนะครับเอาไปกินเลยผู้ชาย
เสริม เสริมสมรรถภาพผู้ชาย
ไม่
ประมาณนั้นประมาณนั้น
หรือว่ามันจะเป็นกุศโลบายของผู้ใหญ่ ให้เด็กกินแกน
เราจะ
เรากินเนื้อนะ
ผู้ใหญ่กินของอร่อย
ไม่รู้
เป็นความเชื่อความเชื่อ
เป็นความเชื่อทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะลักษณะพิเศษของภูแลเนี่ยหนึ่งเขาบอกว่าจะกรอบมาก
อืม
ใช่ไหมจะกรอบ
โอ้กรอบมากครับ
เคี้ยวปั๊บนี่กรอบเลยนี่กรอบมาก นะฮะ
อืม
ใช่เอกลักษณ์เขา
ใช่เอกลักษณ์ของภูแลนี่เขาบอกอร่อยกรอบและก็หวานก็ไม่ค่อยมากว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเปลือกค่อนข้างหนานะแต่ว่าใช้มีดเฉือนไปเฉือนไปเฉือนไปเปลือกก็จะมีสีเหลืองทองแบบนี้
อืม อืม อืม
นี่คือของดีนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
พอกินแล้วความแตกต่างมันชัดเจนนะ
ใช่
อันนี้มันฉ่ำแบบฉ่ำเลยแหละ
ใช่ใช่
น้ำเยอะมาก
แต่อันนี้มีความกรอบ
อันนี้กรอบ
แล้วก็หวานกำลังดี
อืม
หวานกำลังดี
นะครับแต่ผมอยากเห็นที่ภูเก็ตพี่เท่ง
เออ
ว่าแล้วจริงๆแล้วต้นทางเขาว่าภูเก็ตเขารสชาติต่างกันไหม
ภูเก็ต
เออไป
มีอีกพันหนึ่ง
ไปไหมฮะ
มีนะ
มีอีกพันหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยมาจากภูเก็ตเลยนะ
นี่เหรอฮะ
อ้าวนี่เหรอ
โดยตรงเลย
นี่คือภูเก็ตเหรอครับ
ใช่นะครับเนี่ยสับปะรดภูเก็ตเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ
อ้าว
เหมือนกับสับปะรดภูแล
อืม
แต่ลูกจะใหญ่กว่านิดหน่อย
ครับ
เหรอ
นะครับเป็นสับปะรดในสายพันธุ์ควีน สังเกตไหม
อ๋อ
อันนี้ภูแลอันนี้ก็ต้นทางจากภูเก็ตอันนี้จากภูเก็ตโดยตรง
อ่า
โอ้ใหญ่ต่างกันอยู่
เห็นความชัดเจนเลยภูเก็ตเนี่ยสังเกตไหม จะทรงกระบอกเห็นปะเห็นปะลูกเนี่ยผลเนี่ยจะทรงกระบอกแบบนี้
อืม
ตรงเลย
ตรงแบบนี้นะครับน้ำหนักก็ประมาณสัก กิโลนึงหรือไม่ก็ประมาณกิโล6ขีด7ขีดก็เป็นต้นไป
ครับ
อืม
นะครับถามว่ารสชาติเป็นยังไง
เออ
นะรสชาตินะสีเหลืองนี่เข้ม
ครับ
นะครับเนี่ยกลิ่นหอมและก็ใหญ่เยื่อของไอเยื่อเนี่ย
อืม
ครับ
มันจะน้อย
อ๋อเหรอ
บางคนกินสับปะรดเนี่ยไปเจอแบบพันธุ์ที่มีเยื่อเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะคนสูงอายุ
เยี่ย เออ
เคี้ยวไม่ค่อยจะออก
เดี๋ยวคันคอ
อ่า
อะไรแบบนี้แต่ว่าไอ้พันธุ์ของภูเก็ตเนี่ยเยื่อน้อย
เออ
อ๋อ
ไม่เชื่อลองชิมดูพี่เท่ง
อันนี้
ของดี
ของภูเก็ต
ครับ
หอมนะ
ฮะ อันนี้สำคัญก็เหมือนกัน
อืม
นะฮะ
มัน
เปรี้ยวกว่า
หอมปะ
หอม
หอมปะ
แต่เปรี้ยวกว่า
เอาเปรี้ยวกว่า
ภูแล
แต่อย่างพี่แป๊ะว่าไอ้เส้นใยอะน้อย
น้อย
ไม่มีเออ
น้อยนะน้อยน้อยแล้วก็เคี้ยวง่ายนะครับมันก็ทำให้ คนที่ชอบความไม่หวานมาก
ครับ
อืม
นะครับและก็ต้องการวิตามินซีเนี่ยนี่เลย
อืม
ภูเก็ตเนี่ยได้เลย
ภูเก็ตเออ
นะภูเก็ต
ต่อครับ
ภูเก็ต มา
ทีนี้นะครับ เราจะมาดู สับปะรดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
หนักด้วยพี่
อ๋อเหรอ
น
นี่ไง
ี่คือสับปะรดศรีราชาครับผม
โอ้ย อ๋
อ๋อเหรอ
อ
ใช่นะในบรรดาสับปะรดในประเทศไทยสายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ศรีราชาเนี่ย
อืม
ลูกใหญ่ที่สุด
ครับ
แสดงว่าดินมันดีมันก็ดีต่างๆกันเนอะ
ครับโทษเถอะ
หรือมันใกล้ทะเล
สับปะรดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปลูกอยู่ใกล้ทะเลในจังหวัดต่างๆ
ครับ
อ๋อเหรอ
อยู่ใกล้ทะเลเขาเรียกว่าสับปะรดศรีราชา มีที่ไปที่มานะครับย้อนไปนู่นนะครับประมาณสักตอนปลายสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
โอ้โห
ในตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยนะครับมีภาวะแบบนี้โรงเรียนก็ประกาศ
อืม อืม
อืม
ปิดหมดเลย
ครับ
อืม
นะครับทีนี้
หลบสงคราม
หลบสงครามปิดอย่างไม่มีกำหนดเลย
ครับ
ทีนี้สับปะรดศรีราชาเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
โอ้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนด้วย
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นผอ.เนี่ยนะครับคือมีนักเรียนมาอยู่ที่โรงเรียนท่านก็บอกว่าเอ้าไหนๆเราก็มาอยู่ร่วมกันแล้วกี่วันก็ไม่รู้มันมีที่ดินรกร้างว่างเปล่าของโรงเรียน
ครับ
อืม
อยู่นะฮะผอ.อธิการท่านก็เลยพานักเรียนเนี่ยเอาสับปะรดมาปลูก
อืม
อ๋อ
นี่แหละครับไอ้ที่ปลูกนั้นน่ะก็คือพันธุ์นี้ มาเป็นชื่อของสับปะรดศรีราชา
โอ
อ่า
แล้วก็ทุกลูกของสับปะรดเนี่ยนะเขาจะมีตรา
้
AC
อัสสัมชัญ
อัสสัมชัญ
อ๋อ
อ๋อในยุคนั้นนะฮะ
ในยุคนั้น
โอ้
นะครับและก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับเนี่ยสับปะรดศรีราชาเนี่ยแพร่หลายไปทั่วจังหวัดชลบุรี
เออ
ลูกใหญ่และก็เนื้อแน่น
ครับ
นะครับเอาดูนะลองชิมดู
ชิมครับชิมครับ
นี่ศรีราชาชลบุรีพี่เท่งพี่อาร์มนี่นะครับ
อืม
เวลาไปกินร้านน้ำปั่นผมเห็นเขาใช้ศรีราชาเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
ไม่รู้พี่ลูกมันใหญ่มั้งฮะ
นะลูกใหญ่คือถ้าจะเปรียบเทียบนะเอานี่ไปเปรียบเทียบนะ
อืม
นี่เอาภูแลมาเปรียบเทียบนะเห็นไหม
อืม
เห็นไหมใหญ่กว่าภูแลเนี่ย4 ถึง 5 เท่าก็มี อันนี้บางลูกไม่ใหญ่จัดนะเนี่ยลูกใหญ่จัดเนี่ยดูกันแล้วกัน
ครับ
นี่ใหญ่จัดเนี่ยใหญ่ดูสิเห็นไหม
อืม
เออ
นี่ลักษณะเด่นของสับปะรดศรีราชาจะลูกใหญ่
ครับ แต่จะอาจจะไม่หวานสู้กับสายพันธุ์ภูแล
ใช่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 
ใช่ออก เปรี้ยวๆนะ
ออกเปรี้ยวหน่อยพี่
ครับเปรี้ยวหน่อย
อืม
แต่ก็ได้กลิ่นสับปะรดอยู่
แต่ว่า ใช่ใช่ครับใช่ครับทีนี้ในชลบุรีเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าหากว่าเราไปใช่ไหมผ่านชลบุรีเห็นป่ะ
ครับ ครับ
ข้างๆทางเนี่ย มีแต่สวนสับปะรดทั้งนั้นเลย อยู่ข้างทางชลบุรี
ครับ
เออ
ศรีราชาแถบนั้นเนี่ยนี่แหละก็พันธุ์นี้
อ๋อ
นะครับสับปะรดศรีราชา
ศรีราชา อืม
มีที่ไปที่มาเหมือนกันลักษณะเด่นคือลูกใหญ่
อืม
อันเนี้ยสวย
อันนี้คืออะไร
รูปพันธุ์เนี่ยสวยพี่
โอ้โหนี่สีทองเลยนะ
เนี่ยสวยจัง
นะครับ ครับ
อันนี้คือสายพันธุ์อะไรพี่แป๊ะ
หนามดีด้วย
ลักษณะพิเศษของสับปะรดสายพันธุ์นี้
ครับ
นี่นะครับคือดูผิวสีก่อน
อืม
อืม
นะจะแตกต่างสับปะรดนี้คือถ้าหากว่าดูจากพื้นที่เมื่อสักครู่นี้ศรีราชาชลบุรี
อ่า
ขยับไปทางขวามือเป็นจังหวัดตราด
อ่า
เนี่ยนี่คือสับปะรดตราดสีทองครับ
อ๋อมาจาก
โอ้
นี่คือตราดสีทองนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับต้นๆของจังหวัดตราดเหมือนกัน
จังหวัดตราด โอ้
จังหวัดตราดนี่นะครับเป็นจังหวัดที่มีการปลูกผลไม้เยอะแยะเลย
ครับ
อืม
นะครับหลายอย่างทุเรียนก็มีมังคุดก็มีทุกอย่างก็มี
แถวตราดแถวจันทร์นะเยอะ
ใช่ถูกต้องครับนี่คือสับปะรดสายพันธุ์ที่บอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดตราดอีกเรื่องหนึ่ง
เออ เออ
ก็คือเนี่ยตราดสีทอง
ตราดสีทอง
ลักษณะก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ตาก็จะปูดๆหน่อย
อืม
นี่นะครับอร่อยมาก
พี่แต่อันเนี้ยหอมพี่เท่ง
ดูสิ
กลิ่นดีมากเลย
จะมีกลิ่นชวนรับประทาน
เออ
นี่ตราดสีทองนะ
ครับ
ลูกไม่ใหญ่มาก
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับ ศรีราชา
ศรีราชาลูกกลางๆแต่สวยนะครับพี่สีแบบโอ้โหสีสวยเลย
จะเล็กกว่า แต่นี่ก็ทรงกระบอกเหมือนกันเนี่ยทรงแบบนี้ สวยสวยแบบนี้ นะครับนี่นะฮะ
เรากินหมดสายเจ็ดสายพันธุ์เนี่ยเบาหวานจะขึ้นไหมพี่
ไม่เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยวอยู่
อ่า
มันไม่หวานจัดไงประเภทนี้คือปาดเมื่อไหร่ก็กินได้เมื่อนั้น
ขออนุญาตลองฮะ
นี่นะครับ
อืมอร่อย
เนื้อแห้งออกกรอบๆนิดนึง เนื้อแห้งๆหน่อย
อันนี้เนื้อแห้งใช่ครับ
นะครับ รสชาติจะหวานไปอีกแบบหนึ่งพี่อาร์มหวานอีกแบบนึงนะ
อันนี้กลิ่นเขาจะชัดครับแล้วก็กลิ่นเขาหอม
เดี๋ยวลองสิอ่ะ
อร่อย
อันนี้อร่อยกลิ่นหอม
เออออกกรอบๆอย่างที่ว่า
สามารถกินได้ชิ้นที่สอง
อืม
ในบรรดาที่พูดมาเนี่ย5สายพันธุ์เนี่ยนะครับ
อร่อยคนละแบบ
รสชาติของตราดสีทองจะโดดเด่นกว่าเพื่อน
อืม
อืม
หนึ่งนะครับหวานกำลังได้ที่
อืม
ครับ
สองความกรอบได้
ครับ
นะสามก็นะหาได้กินได้ง่ายว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ครับ
นี่คือตราดสีทองนะ
ตราดสีทอง
อร่อย
แล้วถ้าเกิดเอาไปตั้งโชว์นะผมก็อยากเอานี้ไปตั้งโชว์นะพี่แป๊ะสีเขาสวยดี
อืม
<laughs> สวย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 
นะเอาไปตั้งบนห้องกินข้าวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ตราดสีทองนะ
อืม
ไปต่อครับ
มา
ต่อไป
วินี่ชื่อเท่
อันนี้คือ
อันนี้คืออินทรชิต นะฟังชื่อเหมือนกับว่า
ในวรรณคดีรามเกียรติ์ ตัวอินทรชิต อันนี้ก็ลูกเล็กนะพี่แป๊ะ
มันจะลูกเล็กๆหน่อยนะครับคือถ้าจะพูดถึงอินทรชิตเนี่ยนะสายพันธุ์นี้นะครับ พี่เท่งกับพี่อาร์มครับ
ครับ
มันมีก็มีที่ไปที่มาเหมือนกัน นะครับบอกว่าเนี่ยในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อืม
อย่างที่บอกว่าในปีพุทธศักราช 2223 ถึง
อุ้ย
โอ้โห
2243 มีพ่อค้าชาวโปรตุเกสเนี่ยนำพันธุ์สับปะรดนะฮะพันธุ์นี้แหละอินทรชิตเนี่ยเข้ามาปลูกในประเทศไทย ในตอนนั้นจนกระทั่งแพร่หลายในปัจจุบัน
เออ
นี่
ฝรั่งเขาบอกเอา I bring you อินทรชิต <laughs> ไม่น่าใช่
แต่เขาก็ว่าแบบนั้นนะ
ครับ
แล้วเขาก็มาตั้งชื่อเอง
ก็แสดงว่าเป็นสับปะรดพันธุ์เก่าแก่ที่สุด
เก่าแก่มาก
เหรอ
เนี่ยเก่าแก่มากนะครับเนื้อเนี่ยจะออกไม่เหมือนกับสับปะรดในที่อื่น
ครับ
อืม
เนื้อจะออกไปขาวๆหน่อย ไม่เหลืองจัด
นี่ไง
เออใช่
ไม่เหลืองจัด
เพราะเมื่อกี้จะบอกเลยว่า
สุกหรือยัง
เออ
ฮะไม่เหลืองจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยลองชิมดู
ครับ
คือรสชาติก็อาจจะแปลกๆแปลกๆปากไป
เอ้าเหรอฮะ
เหรอ
นะครับใช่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 
แต่กลิ่นเขาหอมนะ
ดูลองดูนะครับเนี่ยเหมาะ
ขออนุญาตนะครับ
แต่
สำหรับจะเอาไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นแปรรูป
อ๋อเหรอ
แปรรูป
แปลกพี่
ถ้ารับประทานสดๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียนปากเท่าไหร่พี่อาร์ม
เหรอ
มันมีความเหมือนจะจืด
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาตินี้เขาจึงไม่นิยมนำมารับประทานสดไง
อ๋อครับ
จะเอาไปแปรรูปมากกว่า
ขออนุญาตกินแกนนะ
ได้โอ้เห็นไหม นี่แกนทุกสายพันธุ์ กินแล้วแกน โอเคป่ะ
รู้รสไหมครับพี่
โอเคป่ะ
ก็อร่อยนะ
<laughs>
เออก็อร่อยนะเนี่ยกินแกนเนี่ย
อืม
แล้วกิน
มันก็อีกรสชาติหนึ่งใช่ไหม รสชาติหนึ่งทีนี้
มันไม่หวานจัด
มันไม่หวานจัด
ใช่มันหวานแบบ
ไม่หวานจัด
เกือบจะไม่
เออใช่
เพราะฉะนั้นไอ้ความที่ไม่หวานเนี่ย
หวาน อืม
มันออกจากเปรี้ยวด้วยไง
ใช่ครับ
ออกจากเปรี้ยวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความที่รสชาติแบบนี้นะครับเขาเลยไม่นิยมเอามารับประทานสด
ใช่
จะเอาไปแปรรูปมากกว่า
คือ ลูกเล็กแต่ถ้าเกิดดูตาระหว่างของอินทรชิตกับภูแลนะครับ
อ๋อ
ภูแลเหมือนตาจะละเอียดกว่าถึงแม้ว่าจะลูกเล็กเหมือนกันฮะ
ภูแลก็ตาถี่กว่า
ตาถี่กว่า
อืม
นะครับส่วนอินทรชิตก็ตาจะเป็นแบบนี้
อ๋
อืม
นะครับแต่ก็เป็นสับปะรดที่มีประวัติยาวนานมาก
อ ครับ
อืม
เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
เป็นคุณ
ครับ
อินทรชิตนี่แหละครับ
ปู่สับปะรด
มาอีกหนึ่งจังหวัด อยู่ประจวบแล้ว
ครับ
ลงมาเลย
ใกล้ๆกัน
ลงมาเพชรบุรี
ครับ
นี่พี่แป๊ะ
ครับ
สับปะรดเพชรบุรี
ใช่ใช่ครับพี่เท่งฮะก็อย่างที่ทราบกันนะครับนะสับปะรดไทยเนี่ยมันอยู่ที่พื้นที่การไปปลูก
ครับ
ครับ
ถ้าไปปลูกจังหวัดไหนเนี่ยก็มักจะตั้งชื่อ
อืม
นะครับสายพันธุ์ตามจังหวัดนั้นๆ
ครับ
อืม
อย่างเช่นสับปะรดเพชรบุรีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเพชรบุรีหนึ่ง
อืม
อ๋อ
เดิมทีเนี่ยมันเป็นพันธุ์ของไต้หวัน
ครับ
ในชื่อของพันธุ์ไทยนาน
อ๋อ
41 นะครับก็มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นต้นตอนี่นะก็ตอมาจากภูเก็ต
รากเดียวกัน
รากเดียวกันนั่นแหละ
ลงภูเก็ตเรียกสับปะรดภูเก็ต
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาลงเพชรบุรีเรียกสับปะรดเพชรบุรี
ใช่แต่ว่าจุดเด่นของสับปะรดเพชรบุรีเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะครับเพราะว่า
คืออะไร
เราสามารถแกะตาออก
อ๋อ
แกะตาออก
เอามือเนี่ยนะฮะ
เอามือนี่แกะตาออก
ไม่นี้ก็ไม่ได้ปอกเลย
ไม่ต้องปอกก็ได้นะฮะใช่
เหรอ
อ๋อ
ใช่ก็กินได้เลย อันนี้เพชรบุรีนะฮะ
เออ
นี่นะครับลักษณะก็นะฮะก็มีเปรี้ยวๆนิดนึงนะ
เออ
ชิมดูครับ
ครับกลิ่นก็จะหอมเนื้อก็จะกรอบนะฮะ
อืม
ครับ
สีเนื้อเนี่ยเหลืองอมส้ม
อืมอร่อย
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม นี่นะครับ
อร่อยครับ
เนี่ยนะถ้าไปที่เพชรบุรีเนี่ยนะไปเดินตามสวนเนี่ยแม่ค้าก็จะเอามาวางไว้เลยนะครับอยากชิมลูกไหนก็แกะตาชิมได้เลยเนี่ย
อืม
อืม
สดๆเนี่ยจากไร่จากสวนเลย
ครับ
นะครับ
อืม มา
มาฮะ
ต่อไป นะครับต่อไปนะครับโอ้โหสับปะรดในบ้านเรานี่มีเยอะนะอันนี้ดูสดไหม
อืม
ดูสดกว่านะ
ดูดี อันนี้ดูข้างนอกคล้ายๆตราดสีทองแต่ว่าสีเขาเขียว
ดูสดกว่า อันนี้นะครับก็เป็นสับปะรดเนี่ยปัตตาเวีย
อ๋อ
เดี๋ยวปัตตาเวียนะ
ปัตตาเวียคือ
ปัตตาเวียเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรเรื่องของพันธุ์สับปะรดปัตตาเวียเนี่ยนะเขาบอกว่าเอามาจากประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
เอามาปลูกครั้งแรกได้ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม
อ๋อ
นี่นะครับและก็ต่อมาก็มีชื่อว่าสับปะรดปราณบุรี
เออ
อ๋อ
นี่นะครับและก็แน่นอนที่สุดฮะในอำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้กับชายทะเล
ครับ
อ่า
นะครับและก็เอาสับปะรดนี่มาปลูกจนกระทั่งแพร่หลายไปทั่วจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลย
ครับ
อืม
ปัตตาเวียนี่แหละคือในสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน เขาบอกว่ามีแขกปาทานเนี่ยนะครับ
อืม
มาจากมาลายูเนี่ยเดินทางมาขายวัว
อ่า
ให้กับพ่อค้าไทยผ่านมาอ่าวไทยและก็ไปทางแม่น้ำปราณ
อ่า
นะครับพอขึ้นไปปั๊บเนี่ยก็ไปขายวัวขายควาย
อ่า
ทีนี้ทางพ่อค้าชาวปาทานเนี่ยก็บอกว่าเอ้านะครับเอาพันธุ์สับปะรดเนี่ยมาให้กับพ่อค้าคนไทย
อ่า
ก็เลยมาปลูกนี่แหละไอ้ปัตตาเวียเนี่ย
เหรอ
มาจากพ่อค้าปาทานแขกปาทานอ่ะแล้วมาปลูกต่อกันมาตั้งแต่นู่นเลยปี 2445 เป็นต้นมาปัจจุบันนี้ก็ปลูก
อืม
โอ้เป็นร้อย
อืม
สังเกตว่าถ้าเราไปจังหวัดแถบนั้นพี่เท่งพี่
ปีแล้ว
อ่า
อามนะครับเพชรบุรีอำเภอชะอำแถบนั้นไปจวบแถบนั้นปราณบุรีเนี่ยเขาจะปลูกนิยมปลูกสับปะรดเนี่ยกันมากเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทะเล
อ๋อเหมือนเดิม
เข้าใจว่าสับปะรดเนี่ยนะครับเนี่ยประเภทพืชแบบนี้ผลไม้แบบนี้น่าจะชอบ
ดินเค็ม
ดินเค็มแบบผมเดาเอา
อ่า
นะก็ปลูกได้หลายที่เลย
เหมือนนี่ไงพี่
อ้าวแล้วทำไมแถวเหนือเชียงรายอ่ะ
ก็ปลูกได้เหมือนกัน
อร่อยด้วย
คือ ทางเชียงรายอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นที่ที่เชิงเขา
ครับ
เออ
เป็นภูเขาสูงและเข้าใจว่าสับปะรดเนี่ยก็ชอบพื้นที่แบบนั้นเหมือนกัน
เออ
อ๋อ
และก็ปลูกได้ผล นะครับ
เออ
อีกประเทศที่ดังคือฮาวายฮะ
ฮาวายก็คือ
เกาะฮาวายเนี่ยสับปะรดเขาก็ดัง
ใช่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 
เหรอ
ต่างประเทศก็เป็นผลไม้ต่างประเทศ
อ่าอันนี้
ปัตตาเวีย
ปัตตาเวีย
ปัตตาเวียปัตตาเวีย
ไม่ได้อยู่ที่ปัตตานีนะฮะปัตตาเวีย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยนะครับนี่คือสับปะรดความหลากหลายนะครับความหลากหลายอร่อยนะ
อร่อย
อืม
อร่อยอร่อยเนื้อเนี่ยฉ่ำเหมือนกันนะเนื้อนิ่มๆฉ่ำเหมือนกันนะครับปัตตาเวียนะ
อร่อยครับ
ครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าสับปะรดเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
นะครับเป็นรากเดียวกัน
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าอยู่ที่ว่าการไปปลูกอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับก็จะตั้งชื่อให้กับเนี่ย
พื้นที่ที่ต่างกัน
พื้นที่นั้นๆที่ไปปลูก
ผมขอแวะห้วยมุ่นอีกคำนะครับ
ห้วยมุ่นครับ
อีกสักคำได้ไหมฮะ ฉ่ำมากเลยชอบมาก
ประทับใจความฉ่ำพี่เท่ง
แหมชอบห้วยมุ่นนะ
แต่พี่เท่งเขากินห้วยมุ่นมาแต่ไหนแต่ไรครับพี่แป๊ะเมื่อกี้คุยกันก็คือเขากินมาตลอดอยู่แล้วของเขาใช่ครับ
ครับอร่อยอร่อย
นะฮะได้วิตามินแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจ
มีประโยชน์ด้วยฮะก็ช่วยย่อยอาหาร ดับร้อนแก้กระหาย
อืม
นะครับมีประโยชน์เยอะเลย
โดยเฉพาะแกลน
แกน แกนเนี่ยกินได้กินได้ นี่นะครับเนี่ยฮะ
กินให้หมดกินให้ครบ
ไม่ว่าจะไปกินเป็นผลไม้
ครับ
ครับ
หรือไปแกงไง
ใช่ใช่คือเอามาหลายอย่างนะครับทำแกงสับปะรดไปทำน้ำสับปะรดมีหลายอย่างที่เขาไปแปรรูปต่างๆที่ว่านี้
นี่ไงอะไรแยมเหรอ
แยมสับปะรดก็ได้พี่
แยม ได้ได้ได้ใช่ใช่ครับใช่
สับปะรดกวนหรือบางทีไปกินอาหารฝรั่งกินสเต็กก็ต้องกินสับปะรดช่วยย่อยต่อ
ได้ ครับ ครับเวลาเราไปกินสับปะรดกวนก็อย่าไปกวนเขา
มี
ฮะ
แต่เราแหละ <laughs> อ่ะวันนี้ได้พูดคุยตัวจริงเสียงจริงนะ
ครับ
เบื้องหน้าอ่านข่าวเบื้องหลังเป็นชาวสวนเกษตรกร
เกษตรกร
ครับ
วันนี้ให้ความรู้นะครับพี่แป๊ะสุภาพชายครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครั
คร บ
ครับผมต้องเอาคนทำการเกษตรมาพูดมาคุย
ับ
ใช่ครับ
เขาถึงจะรู้จริงไง พักสักครู่ครับผมเพราะยังฉ่ำอยู่กับสับปะรดอยู่ฮะ
เดี๋ยวไปกินต่อครับ
เดี๋ยวกลับมาครับคุณพระช่วย